การถูกเอาคืนเรื่องนี้เป็นเรื่องเก่าหรือเรื่องใหม่เป็นคดีเก่าๆฮะที่ก่อเหตุไว้สุดท้ายก็พูพรั่ง พุ่งขึ้นมานะจริงๆแล้วก็เป็นศึกในสำนักงานตำรวจแห่งชาติอีกยกหนึ่งนะครับที่คราวนี้ทั้งตั้ม ทั้งโจ๊กนะครับรอดยากเลยทีเดียว สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว vihok news นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ ก็คงจะเป็นเรื่องของเมียบิ๊กโจ๊กฮะที่แน่นอนฮะกำลังลามเข้าสู่เรื่องของบิ๊กโจ๊กอีกรอบหนึ่ง
คือต้องบอกงี้ครับว่าตัวผมเนี่ยสนิทกับบิ๊กโจ๊กเนี่ยตั้งแต่ปีหกน่าจะเป็นปีหกสามนะครับสนิทกันตั้งแต่ตอนที่พี่โจ๊กเนี่ยเรียกได้ว่าไม่แทบจะไม่มีใครคบเลยตอนนั้นเพราะว่าเขาไปอยู่ประจำสำนักนายกนะครับก็กินไวน์กินอะไรด้วยกันตลอดนะครับตอนนั้นเนี่ยที่มาสนิทกันเนี่ยก็เพราะว่าผมเนี่ยได้มีการไปดำเนินการกับพลเอกจักรทิพย์ชัยจินดานะครับหลังจากนั้นผมก็ได้มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลกันนะครับแล้วก็เอ่อ เอาข้อมูลบางอย่างเนี่ยมามาจากมาจากทางเขาก็ต้องยอมรับนะครับแล้วก็มีการดำเนินคดีแต่คนอาจจะมองว่าผมเนี่ยไปรับงานจากบิ๊กโจ๊กเพื่อที่จะไปดำเนินคดีบิ๊กแป๊ะอันนี้ไม่ไม่จริงเพราะว่ามันเรื่องจากมีคนมาร้องเรียนก่อนนะครับแล้วเรื่องต่อมาเนี่ยเออเอาสมมุติว่าเรื่องเอ่อพลเอกต่อศักดิ์สุขวิมลนะครับการที่ผมไปดำเนินการอะไรต่างๆแจ้งความพลเอกต่อศักดิ์เนี่ยจริงไม่ได้มีผลอะไรกับพี่โจ๊กเลยไม่ได้มีผลช่วยให้พี่โจ๊กเนี่ยในการที่จะได้เป็นผบตรในตอนนั้นหรือในตอนนี้จะได้กลับมาไม่มีผลเลยนะครับแต่ว่าผมมองว่ามันเป็นการทำให้เขายิ่งแย่ด้วยซ้ำเพราะว่าไอ้ตอนนั้นน่ะมันเป็นเหมือนกับเป็นข้อต่อรองสำคัญสำหรับบิ๊กโจ๊กในการที่จะ ดำเนินคดีบิ๊กต่อนะครับตอนนั้นเขาน่าจะไปอยู่กับทางสำนักนายกนะครับทีนี้เนี่ยในการที่ผมเอามาเปิดแล้วเนี่ยเปิดว่าเนี่ยเรามีผังการเงินอะไรก็แล้วแต่นะครับพี่โจ๊กไม่มีข้อต่อรองแล้วนะ
อืม
นะครับแล้วก็ผมตีพี่ต่อยิ่งตีไปเยอะเท่าไหร่พี่โจ๊กก็ยิ่งแย่ก็เห็นผลไว้ครับพอพอผมยิ่งทำไปพี่โจ๊กก็กลายเป็นคนซวยมารับ เคราะห์กรรมนะครับจริงๆแล้วพี่โจ๊กอ่ะเขาเคยบอกผมว่าเขาอยากให้ผมมาหยุดด้วยซ้ำหยุดอย่าไปตีบิ๊กต่อเพราะว่ายิ่งไปตีบิ๊กต่อเนี่ยเขาโอกาสจะกลับมาก็ยิ่งยาก
อืม
นะครับแต่ผมก็ไม่ได้เชื่อนะครับเพราะว่าไอ้สิ่งที่เราทำเนี่ยเราเราไม่ได้หวังที่จะ ให้เขาดีใจหรือว่าอะไรก็แล้วแต่แต่เพียงแต่ว่าผมอ่ะไม่ไปตีพี่โจ๊กด้วยตัวเองเท่านั้นเอง
อืม
นะครับเพราะว่า
อ่าฮะ
เรารู้จักกันมารู้จักกันมาแล้ววันหนึ่งเขาแย่นะครับแล้วเราไปขย่ำซ้ำเขาไปฉวยโอกาสตอนนี้ไปเล่นงานเขาเนี่ยผมผมไม่ชอบอย่างนี้อยู่แล้ว
ครับ
นะครับ
อืมผมขออนุญาตถามคำถามอีกหนึ่งคำถามเลยผมจะไปเรื่องอื่นละเอาเอาตัวนี้ให้เคลียร์ผมอยากรู้อย่าอย่าว่ากันนะ ผมถามจริงๆอ่ะ คุณออกตัวป่ะไอ้เงินเจ็ดสิบล้านนั่นน่ะเป็นไปได้ไหม ว่าคุณอาจจะไปรับเงินใครมาแล้วไปตีคุณชูวิทย์หรือเปล่า
มันมันไม่ได้เกี่ยวกับช่วงไทม์ไลน์ไม่ใช่เลยครับ
ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับเอ่อเงินก้อนเนี้ยเข้ามาเข้ามาก่อนที่จะมีเรื่องของพี่ชูวิทย์นานมากนะครับ
มันไปดูไทม์ไลน์แต่การโอนกันได้ใช่ไหม
ดูดูไทม์ไลน์ได้เลยครับ
ไม่ใช่ว่าแบบคือมีคนบอกเอ้ยคุณไปรับงานมาเลยมาตีคุณชูวิทย์ไง
ที่มาของเงินเนี่ยมันมีที่มาชัดเจนครับมันมีหลักฐานการโอนเงินนะครับจาก
อืม
คนที่เป็นลูกความผมนะครับโอนมาที่ทางทางผมโดยตรงนะมันไม่ได้ว่ามาจากเงินจากไหนมาก็ไม่รู้แล้วผมไปฝากธนาคารไอ้ที่อย่างนั้นอ่ะมันชัดเจนว่าเฮ้ยมีรับรับลมคมในบอกว่าปปงต้องตรวจสอบแล้วแต่ของผมมันเป็นเส้นเงินที่มาเงินเขาคือเงินสุจริตนะครับเงินสุจริตมาแต่เพียงแต่ว่าเขาต้องหาวิธีในการเอาเข้ามาในไทยให้ได้เท่านั้นเองนะครับ
อืม อืม
มันก็เลยต้องมีวิธีการในการทำโปรเจกต์อะไรต่างๆเพื่อที่จะโอนเงินเข้ามาโดยที่ไม่ต้องเสียภาษี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืมเพราะฉะนั้นคือคุณบอกว่าไปเช็คไทม์ไลน์ได้
เช็คทำรายได้เลยครับ
ว่ามันอยู่กันละช่วงกับที่คุณมีปัญหาคุณชูวิทย์แต่วันนี้คุณเคลียร์กันแล้วกันคุณชูวิทย์
เคลียร์เรียบร้อยแล้วครับก็พี่ชูวิทย์เขาก็บอกว่าเขาเข้าใจผมผิดในเรื่องของเว็บพนันนะครับคือต้องต้องอย่างนี้ครับไอ้ผมเนี่ยนะถ้าเกิดว่าผมเป็นคนที่ยุ่งเกี่ยวกับเว็บพนันหรือไม่ใสจริงๆนะครับแล้วเกิด
อืม
ใครจะบ้าไปตีผบตรครับนะ
อืม
รับรองเขาเล่นผมแน่นะครับที่ผ่านมาเนี่ยผมหลุดรอดไปได้ไม่ไปโดนคดีฟอกเงินกับบิ๊กโจ๊กเนี่ยผมไม่เคยยุ่งเกี่ยวในเรื่องของเงินนะครับหรือเว็บอะไรก็แล้วแต่นะครับผมไม่เคยไปยุ่งเกี่ยวพวกนี้ผมถึงมั่นใจในตัวเองแล้วก็สามารถที่จะไปดำเนินการกับเจ้าที่ตำรวจระดับยศใหญ่ๆได้โดยที่ไม่ได้กลัว
อืม ครับ
ขอทาง ก่อนได้ไหมคะสรุปเราได้เอาทองนั้นไปจริงไหมคะที่เขากล่าวหามาเป็น
เป็นเรื่องจริงค่ะแต่ถ้าเกิดว่าอะไรที่เสียหายเดี๋ยวให้ทนายนะคะ มอบให้ทนายนะคะ
ตกใจไหมพี่ถือว่าเป็นกรณีแบบนี้ขึ้นมา
พี่ก็ เดี๋ยวขอให้ทนายนะคะเรื่องถ้าเกิดเสียหายเรื่องอะไรพี่ขอมอบให้เป็นทนายนะคะ
ประเด็นเรื่องของคีย์การ์ดนะครับพี่ ระวังกล้องระวังกล้องโดนหน้าโดนหน้า ประเด็นเรื่องคีย์การ์ดนี้เราได้มาได้ยังไงอะครับพี่
เดี๋ยวพี่ขอมอบให้เป็นทนายนะคะ
คือตกลงเขาเขาที่เขาอ้างว่ามีขอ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 จริงไหมครับพี่เรื่องคีย์การ์ดห้องนะครับพี่
มีทรัพย์สินอยู่ที่เราจริงไหมคะทั้งของทองทั้งอะไรอะค่ะ
แต่ก็ยืนยันข้อเท็จจริงว่าไม่ได้เป็นความจริงใช่ไหมครับพี่ที่เขากล่าวหาเบื้องต้นมีการติดต่อแล้วก็ได้พูดคุยกับเขาก่อน
พี่แบงค์ออกมาแล้วค่ะ ออกมาแล้วนะคะ ทนายเดินมาก่อนค่ะเดี๋ยวเขาเดิน
ทนายให้สัมภาษณ์นิดนึง
ให้สัมภาษณ์นิดนึงได้ไหมคะ
วันนี้
เออทางอยากจะชี้แจงอะไรไหมคะ
ครับ ครับก็มาพบพบกับพนักงานสอบสวนเพื่อมอบตัวนะฮะตามหมายจับครับผม
ทางนี้เลยขอทางหมายขวางนะครับ ขอทางนี้ครับ
พี่ได้ขโมยจริงไหม
พี่ครับขออนุญาตครับพี่ครับ
ปรากฏว่าผู้เสียหายซึ่งเป็นอาจารย์พิเศษโรงเรียนนายร้อยนะครับสามพรานเนี่ยเข้าแจ้งความกับสน.พระโขนงเอาผิดกับ ภรรยาของบิ๊กโจ๊กนะครับ ซึ่งปรากฏว่าเข้าไปในคอนโดแล้วก็ทำการลักทรัพย์ นะทองทรัพย์สินความเสียหายประมาณห้าล้านบาท ที่ซอยสุขุมวิทหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับแขวงบางจากเขตพระโขนงกรุงเทพมหานคร เมื่อวันที่สิบแปดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่ผ่านมา และกับประกอบกับนาฬิกาหรูยี่ห้อปาเต็ก ฟิลิปสองเรือนกระเป๋าสะพายและเอกสารต่างๆถูก กล่าวหา ว่าหายหลายรายการ นะครับแล้วก็มีการเรียกให้นางสาวธนัฐถาซึ่งเป็นอาจารย์พิเศษโรงเรียนนายร้อยสามพรานเนี่ยมาให้ปากคำรวมทั้งเก็บหลักฐานกรณีแจ้งความเอาผิด เมียของบิ๊กโจ๊กนะครับที่คอนโดมิเนียมนะครับซึ่งต่อมาก็มีการออกหมายจับ นะครับแล้วก็เจ้าตัวก็มอบตัวนะครับแล้วก็อ้างว่าทองคำจำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบบาทและเงิน หกแสน บาท และ ที่นาง ธนัฐถาและสามีเตรียมไว้ในการแต่งงานปีหกแปดนั้นปรากฏว่า ได้ลืมกระเป๋าถือสีดำเป็นนาฬิกาหรูสองเรือนและมีเอกสารสำคัญเช่น ใบขายทอง การซื้อขายเฟอร์นิเจอร์และก็อื่นๆซึ่งต่อมาก็เข้าทำการมอบตัวแล้วก็ไปออกรายการโทรทัศน์ นะครับต่อมาก็ศาลก็มีการออกหมายจับ นะครับเมียของบิ๊กโจ๊กนะครับซึ่งสามีของ นางสาวธนัฐถาเนี่ย ก็เป็นตำรวจยศพันตำรวจโทแล้วก็เป็นเป็นอาจารย์พิเศษ ในโรงเรียนนายร้อย สามพรานด้วย เรื่องนี้นะครับมีคนตั้งข้อสงสัยมันเกิดอะไรขึ้นบิ๊กโจ๊กสร้างเรื่องฉาวนะธนัฐถาเนี่ยก็อ้างว่า นะครับ ภรรยาของบิ๊กโจ๊กเนี่ยซึ่งเป็นแฟนเก่าของสามีตัวเองเนี่ย นะ ได้ไปขโมยของแล้วก็ต่อมาก็มีชู้นะประมาณนั้นนะฮะซึ่งก็เป็นข้อกล่าวหาที่เกิดขึ้น แต่นะเรื่องของบิ๊กโจ๊กสังเกตไหมฮะที่ผ่านมาบิ๊กโจ๊กพยายามลากคดีเขาเอง คดีของตัวเองฮะที่โดนเอาผิด เรื่องของเว็บพนันเนี่ยไปให้ทางปปช.ซึ่งตำรวจก็ทำการสอบสวนในคดีนี้ นะฮะไปถึงเส้นเงินซึ่งมาถึงคอนโดดังกล่าวมีการจ่ายเงินที่คอนโด นะจ่ายค่าน้ำค่าไฟที่คอนโดนี้ และไปไปมามานะนางสาวธนัฐถา ก็อ้างว่ามีการเอาทรัพย์สินนะมาฟอก เอามาซ่อนในคอนโดมิเนียมของตนเองด้วยแล้วก็เอาคีย์การ์ดไปด้วย นะครับเรื่องนี้ก็ go so big ฮะ แต่หุ้นส่วนจำได้ไหมครับบิ๊กโจ๊กได้ให้ทนายตั้ม นะไปร้องเรียนเอาผิด นะ บิ๊กต่อ แล้วก็ลามไปบิ๊กต่าย บิ๊กต่อเกษียณอายุราชการไปบิ๊กต่ายขึ้นมาแทนงานนี้ทั้งตั้ม ทั้งโจ๊กนะครับ ก็ถูกเอาคืนนะครับการถูกเอาคืนเรื่องนี้เป็นเรื่องเก่าและเรื่องใหม่เป็นคดีเก่าๆฮะที่ก่อเหตุไว้สุดท้ายก็พูพรั่ง พุ่งขึ้นมานะจริงๆแล้วก็เป็นศึกในสำนักงานตำรวจแห่งชาติอีกยกหนึ่งนะครับที่คราวนี้ ทั้งตั้ม ทั้งโจ๊กนะครับรอดยากเลยทีเดียว ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แผ่นดินแห่งนี้นั้นมีค่าล้น ด้วยเลือดของบรรพชน หลั่งล้นรถแผ่นดินไทย จึงควรระลึก สำนึกไว้ในหัวใจ บุญคุณแผ่นดินยิ่งใหญ่ต้องกตัญญูกตเวที จะชนชั้นไหนก็ไม่สำคัญ คุณค่าของคนเท่ากัน หากเรานั้นเป็นคนดี เกิดบนกองทองหรือเกิดบนกองธุลี ขอให้ทำความดีเป็นคนดีเพื่อแผ่นดินไทย เสียสละ ซื่อสัตย์และสุจริต สิ่งใดที่เป็นสิ่งผิดแม้เพียงนิดไม่คิดไกลไกล บ้านเมืองศักดิ์สิทธิ์ อย่าได้คิดบ่อนทำลายไม่หวั่นอิทธิพลใดๆชาติไทยเราต้องแหนห่วง เหนื่อยยากแค่ไหนก็อย่านายนี้ จงยึดถือความดีเหมือนมณี ประดับสวง พื้นแผ่นดินไทย บุญคุณมากมายใหญ่หลวงขอให้คนไทยทั้งปวงทำดีตอบแทนแผ่นดิน เสียสละ ซื่อสัตย์และสุจริต สิ่งใดที่เป็นสิ่งผิดแม้เพียงนิดไม่คิดไกลใกล้ บ้านเมืองศักดิ์สิทธิ์ อย่าได้คิดบ่อนทำลายไม่หวั่นอิทธิพลใดๆชาติไทยเราต้องแหนห่วง เหนื่อยยากแค่ไหนก็อย่านายนี้ จงยึดถือความดีเหมือนมณี ประดับสวง พื้นแผ่นดินไทย บุญคุณมากมายใหญ่หลวงขอให้คนไทยทั้งปวงทำดีตอบแทนแผ่นดิน